ก็เรามาที่นี่ที่ไรนะครับ เราก็จะมาตรงหมึกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาตีแคโรไลนานะครับเฮ้ยได้วะได้วะ <laughs> อะไรเนี่ย เอ๊ะได้แล้วได้แล้ว <laughs> คือแรงอยู่นะครับเนี่ยข้างล่างเอ้ยมาแล้วนี่มากัน เอ้ยน่าจะมีฝูงไงมาตีตรงนี้ดิ อยากเจอแบบ อันอื่นบ้างอะ <laughs> นี่ไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เหมือนเดิมครับโอ้โห <laughs> นี่ไง ติดอีกแล้ว ตัวเดิมอีกแล้วเนี่ย อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเนี่ยมันมีหนามด้วยนะครับต้องระวังนะ สวัสดียามบ่ายนะครับเฮ้ยไม่บ่ายเลยนะเย็นแล้วครับ4 โมงเย็น <laughs> ก็วันนี้นะครับอยู่ที่ทะเลนะครับก็เป็นหาดแสงจันทร์นะครับนี่ตรงแยกนี้นะครับ แยกไฟแดง ก็เดี๋ยวนี้ลองมาหาหมึกมาหาปลากันนะช่วงเย็นนะครับ4 โมงเย็นช่วงหัวน้ำขึ้นพอดีครับ ก็เรามาที่นี่ที่ไรนะครับเราก็จะมาตรงหมึกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาตีแคโรไลนานะครับ แคโรไลนานะ หาปลาครับผม คลื่นไม่แรงวันนี้โอเคเลยทั้งหมึกทั้งปลานะถ้าทรงเนี้ย เย็นตรงไหนดี น้ำยังขึ้นไม่เยอะครับดูขอบนะปกติถ้าน้ำขึ้นอ่ะเห็นปะมันจะเป็นขอบอยู่นะ ก็อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับก็เป็นเซตเดิมเซตตกหมึกนะครับเป็นคันคูหญิงไฮด้านะครับแล้วก็รอก รูเวียส2508นะครับเป็น handle คู่นะครับสายอยู่ที่ 0.8 ช็อคผมใช้15 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับชุดแคโรไลนานะ อันนี้มันทำเป็นชุดไว้ครับ สายน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก10 ปอนด์นะ แล้วก็มันจะมีตัวเบ็ดนะครับของงานของเขาแหละนั่นแคโรเดี๋ยวแป๊บนึงครับต้องค่อยๆแกะนะ พอดีใส่ถุงไว้ครับ ที่จริงต้องหาซองอะไรพันนะมันจะดีกว่านี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่เคยตกครับ อันนี้มาครั้งแรก หาแล้วพันหมดแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นชุดตะกั่วนะอันนี้เป็นตะกั่วที่เขาเรียกอะไรนะ ตะกั่วแคโรอ่ะมันจะมีลูกหมุนนะครับอยู่ท้ายอยู่หน้านะ ประมาณนี้ ให้มันไม่ค่อยหมุนวะ <laughs> ซื้อมาตั้งนานเลยนะมันไม่ค่อยได้ใช้ครับ หมุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ขอให้แค่ให้มันหมุน นี่ครับเป็นตะกั่ว15 กรัมนะครับตะกั่วแคโรแล้วก็จะชิ่งหน้านะประมาณ 1.50 เมตรนะครับก็ ปลายสายก็จะเป็นตัวเบ็ดเล็กๆนะครับแล้วก็จะเป็นหนอนยางอาจินะหนอนยางเล็กๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากเกี่ยวกิฟใช้ได้เลย ก็ไปนั่งดูคลิปเขาครับมันน่าสนุกนะ แบบปอยเปียพวกอะไรครับ ไปลุย ประกอบเสร็จแล้วก็ลุย จะตียากนิดนึงครับเพราะว่าสายชิ่งมันยาว แต่ต้องลองหัดนะ ระวังเหมือนเดิมครับ หินอันตราย ตียากนิดนึงครับ ไป ปล่อยจมครับ ที่เห็นนะครับ action ที่เขาเล่นนะ เขาจะเคาะนิดนึงครับ เคาะจึ๊ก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 บางคนก็ปล่อยจมเจอนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ว่าปลามันชอบแบบไหนล่ะ เดี๋ยวผมใช้แบบเคาะก่อนนะครับ จึ๊บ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  อากาศดีครับวันนี้ เดี๋ยวถ้าปลาไม่จับนะเราก็มีแผน2นะครับเป็น ตกหมึกนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมรอให้มันล่มอีกหน่อยครับตรงหมึก ตีออกไป เบรกนี้ไม่ต้องตึงมากครับ อ่อนไป ตุกกระตุกกระตุกกระตุก คอครับจึ๊ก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 เหยื่อมันก็จะแกว่งนะครับแกว่งไปแกว่งมานะบางทีพวกปลาเล็กๆอ่ะ โฉบติดจึ๊บ เดี๋ยวลองตีสักพักก่อนครับถ้าไม่จับค่อยเปลี่ยน <laughs> คืออยากได้ปลาไง มาที่ไรก็แบบตกหมึกตกหมึกอ่ะ ก็คืออยากแบบเปลี่ยนแนวบ้างครับ ตียากนิดนึงครับชิงยาวนะ ปล่อยจมไปก่อนครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเคาะ ตึ๊บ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  ก็ยังเงียบนะครับผ่านไปประมาณ15 นาทีครับ ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปลานะ <laughs> ยังไม่มีตัวอะไรมาต่อเลย มันอาจจะไม่ใช่แบบทางของเรานะ อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง ตัวอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เรียกปลาตัวเล็กตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยได้วะได้วะ <laughs> อะไรเนี่ย เอ๊ะได้แล้วได้แล้ว <laughs> อะไรอ่ะ ไอ้สีเสียดเหรอ <laughs> นี่ครับได้แล้วโอ้โห นี่นะครับตัวแรกเราจะแคโรไลนานะผมไม่รู้ชื่อปลานะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรนะคล้ายๆพวกปลาสีเสียดอะ ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับมันมีหนามด้วยนะนี่ตัวแรก ต้องปล่อยไปอะมันเล็กจัด เอ้า ไปแล้วครับ เดี๋ยวหาต่อ ได้แล้วครับแคโรไลนา แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ดีมือใหม่ครับ <laughs> แต่ถ้าคิดว่าน่าจะเป็นปลาสีเสียดนะ นี่ขอมาปุ๊บจับจืด ตัวเล็กไปหน่อยครับ ถ้าเป็นพวกสีขนน่าจะวิ่งจี๊ดกว่านี้นะ เล็กไปหน่อยครับ เดี๋ยวลองดูต่อ แดดยังแรงอยู่ครับเดี๋ยวแดดร่มๆอีกหน่อยค่อยตรงมือครับ หาปลาแคโรอ่ะ ปลาอะไรมันกัดลูกปลา ไอ้ แสดงว่ามันมีปลาอะไรอยู่แถวๆนั้นนะครับ คือแรงอยู่นะครับเนี่ยข้างล่างเอ้ยมาแล้วนี่มากัน เอ้ยน่าจะมีฝูงไงมาตีตรงนี้ดิ เออใช่ นี่ตัวเดิมเลย มาตีตรงนี้มาตีอย่างนี้เลย จับติดเลย น่าจะตัวเดิมนะเนี่ยตัวที่สองก็ยังเป็นตัวเดิมครับ ตีจับเลยตัวอู้ อันตรายนะครับปลาทะเลบางที มันมีหนามนะ อันตรายนิดนึงครับ งั้นมีที่จับมันก็จะดีครับ เนี่ยมันมีหนามอยู่ข้างหลังนะ บางคนเขาเรียก ปลานกกระลิงเหรออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ ที่จับมันใหญ่อะ ปล่อยไปครับ ลมแรงครับ5 โมงกว่าแล้ว <laughs> เวลานี้เดินโคตรเร็วเลยครับ ได้ปลา2 ตัวเองนะ เดี๋ยวคงต้องไปหาหมึกครับนี่มาแล้ว นี่มาแล้วนี่ติดแล้ว <laughs> ด้วยหลุดครับ หลุดน่าจะหลุดอะ หลุดครับ น่าจะผมว่าน่าจะอันเดิมอะ น่าจะฝูงเดิมครับ เดี๋ยวลองผ่อนเบ่งนิดนึงครับ มันอาจจะแบบเบ่งตึงไปนะปลามันตัวเล็ก ไปไหนละ จีหลุดเฉยเลย ปล่อยจมไปก่อนครับ คนโน้นเขาก็ตกแบบอะไรนะชิงหลิวทะเลนะแต่ผมว่ามันคงแบบไม่แน่ใจว่ามันมีทุนป่ะนะมันเป็นคล้ายๆคันชิงหลิวครับ ชิงหลิวทะเลนะ แต่คันน่าจะแบบตึงๆหน่อยนะเพราะว่าเผื่อเจอเก๋าอะ แต่ไม่น่ามีทุ่นครับ เป็นคล้ายๆชิงหลิว ตรงนู้นก็ตกอยู่ 3-4 คนเลยนะ ก็มีทุกโขดครับเย็นๆบรรยากาศดีๆก็เนี่ยครับคนก็ออกมานะมันเป็นวันหยุดครับ เดี๋ยวลองดูครับอีกสักนิดนึง อยากเจอแบบ อันอื่นบ้างอะ <laughs> นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ผมว่าอันเดิมอะ ที่เดิมเลยนี่ไง <laughs> ฝูงน่าจะอยู่นี่แหละ อันเดิมเลยครับ แต่เสียวครับ ปล่อยไป อุ้ย ไปได้อยู่ ไม่กล้าจับครับกลัวมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหนามอยู่ข้างหลังด้วย ไปหาต่อ ตัวนี้ก็ตัวนี้วะ <laughs> สีเสียดก็สีเสียด <laughs> มันไม่มีปลาอื่นจับแล้ว <laughs> เรื่องไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันมีไล่กันเดี๋ยว <laughs> ฝูงน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวก็น่าจะจับอีก เก่งปลาเล็กครับ เคาะนะผมใช้วิธีเคาะนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เนี่ยมันมีนะเนี่ยตัวไล่จับ บางทีมันก็จับไม่ติดครับมันตัวไม่ค่อยใหญ่ เอ้ยนี่กระชากเลยกระชากเลยนี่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 ไง นี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วกระโดดกระโดด นี่ นี่ ที่เดิมเลย <laughs> มาต่อฝั่งนี้เนี่ย ฝูงมันอยู่นี่ น่าจะมีหลายตัว ขอจุ๊บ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  ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะถ้า เราเก็บสัก10 ตัว มันน่าจะพอทอดนะ ใช่ไหมนี่โอ้โห โอ้โห เคตัวอะไรวะ คีดึงออกไปเลยครับ โอ้โห แสดงว่ามีตัวใหญ่อะเนี่ย กีดึงหนักมากครับผม เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นต้องมีตัวอะไรแน่เลยเนี่ย ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น กีกระชากแรงมากครับ เนี่ย ติดปะ นี่ครับติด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 ตัวเล็กตัวใหญ่ปะ ทีนี้น่าจะตัวเล็กนะ นี่ <laughs> หลุดไปหลุดไปก็ดีแล้วครับ เล่นหนอนผมหางขาดมันเนี่ยโอ้ยบัง โอ้โหเล่นหนอนหางขาดเลยเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ เคาะเคาะเคาะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เหมือนเดิมครับโอ้โห <laughs> หลุดหลุดหลุดไหม ไม่หลุดดิ นี่อ่ะปลาตัวเดิมเลยครับ มันมียี่ห้อเดียวอ่ะปลาที่เนี่ย ร่วงอีกแล้ว มีปูรอจับด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับมันร่วงงี้มันก็เป็นน้ำนะมันก็ออกไปได้ครับ ถ้ามันไม่โดนเก๋านะ ไม่โดนเก๋าโดนปูนะปูโรเลยนะ เวลาอะไรลงไปปุ๊บปูผมเห็นปูนพุ่งออกมาเลย อยากเจอปลาอื่นบ้างครับ ขอปลาอื่นบ้าง ขอปลาอื่นบ้างสิครับ เนี่ย ติดอีกแล้ว ตัวเดิมอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้น่าจะมีไซส์แล้ววิ่งวิ่งวิ่งเลย โอ้ย มาเล่นให้หมดฝูงเลยเดี๋ยวเหอะ ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะถ้ากินได้ป่านนี้ได้ทอดแล้วครับเนี่ย ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะโอ้ถ้าได้สักแบบ20ตัวเลยนะ ก็ น่าจะพอทอดครับ แต่ไม่รู้ไงว่ามันกินได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าได้เยอะๆนี่ก็ทอดได้นะเป็นกับข้าวได้นะครับได้สัก10ตัว ได้แหละมือหนึ่ง นี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหกระโดดด้วยนะ นี่ ตัวเดิมนะครับเต็มปาก หนีไม่พ้นจริงๆ อย่าดิ้นสิ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเนี่ยมันมีหนามด้วยนะครับต้องระวัง ครีมก็ใหญ่กว่าปลา <laughs> ไป จับดีเหลือเกิน เดี๋ยวลองตรงหมึกดูครับ อยู่ก็ 2.0 2.0 อ่ะ มุมเดิมครับที่เราเคยได้ตัว ขึ้นแรงอยู่นะข้างล่าง ฝนมากันวะเนี่ย โอ้ขึ้นแรงครับข้างล่าง น้ำข้างล่างมันแรงนะ ดูดิ โยนเหมือนแบบโยนปิวอะ ลองดูครับ ฝนจะตก เนี่ยฝนมาบ่เนี่ย ดูนี้จะมีหมึกหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ฤดูหมึกนะ ฤดูหมึกมันก็จะเป็นช่วงแบบหน้าหนาวนิดนึงครับ ช่วงนี้ก็มรสุมอะคือเดือนพฤษภาแล้วอะดูดิ <laughs> ก็มี ฝนชัดๆ เดี๋ยวลองเซลดูครับสัก10 นาทีไม่มี10 นาทีก็เดี๋ยวลอง ขยับดูครับ หมึกถ้ามีตัวก็จับไม่ยากครับไม่ต้องเตืออะไรมากนะ ก็วันนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับหมึกคงไม่ได้ตกนะ คือคนแบบโอ้โหแบบเยอะมันเป็นวันหยุดอะครับคนเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลื่นแรงครับฝนก็มาละก็คงต้องพอแค่นี้ครับก็วันนี้ตีเคโลนะ ก็ไม่เคยครับก็ครั้งแรกน่าจะเป็นปลาสีเสียดนะ ถ้าปลาอะไรก็ช่วยตอบหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยรู้นะก็เพิ่งตกครั้งแรกครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> ดูคนดูคน <laughs> ดูฝนดูฝน